โอเคนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ So Sad Life นะครับผม แล้วก็อยู่กับเกม KartRiderRush+ นั่นเองนะครับ ก็วันนี้จะมาลงแรงนะครับ เป็นน้องเด๋อ เป็นซีรีส์น้องเด๋อพาลงแรงนะครับ ก็ มาเริ่มกันเลยครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมา Master แล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้อัดคลิปด้วยตอนพวกตอนที่กำลังจะขึ้น Master ครับ เพราะว่า ตอนที่ผมเล่นนะครับผมเล่นที่ทำงานฮะ ใช่เล่นในที่ทำงาน <laughs> มันก็เลยเสียงรบกวนมันเยอะก็เลยไม่ได้อัดนะครับ ตอนนี้มากลับมาอยู่ห้องแล้ว เลิกงานแล้วครับ ก็เป็นเวลา 5 ทุ่ม 56 นาทีนะครับ ก็จะมาลองลงแรงดูนะครับว่าแรง Master เนี่ย มันจะโหดขนาดไหนนะครับ คนเก่งๆมันจะเยอะไหม โอเค นะครับ อาจจะกระตุกก็ขออภัยนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ผม ปรับกราฟิกสุดนะครับ โอเคงั้นผมจะเงียบแล้วนะ มันต้องจริงจังนิดนึงครับ เฮ้ย ด่านนี้เอาจริงๆผมโคตรไม่ชอบเลยนะ ทางโค้งแม่งซิกแซกอ่ะมันเยอะเกินอ่ะ โอเคครับ ได้ที่2นะครับ ตาแรก นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับเป็นเอฟเฟกต์ต่ำจะดีกว่านะครับ เพราะว่ามันเล่นไม่ถนัดเลย โอเค ก็ คนเก่งๆอะเยอะมากเลยนะครับ และด่านเนี้ยก็ยิ่งไม่ชอบด้วย โค้งมันเยอะอ่ะ ไม่ค่อยถนัดเลยอ่ะ ด่านนี้โค้งเยอะๆผมจะแพ้ทางมากเลยครับ ผมไม่ได้ฝึกด้วย ว่าจะลองฝึกดู นะครับ แต่ก็ยังไม่มีเวลา นะฮะ ทำแต่งงแต่งานกลับมาก็ เสียเวลาฝึกมันก็ต้องไปลงแรงอ่ะ เราเสียเวลาลงแรงเพื่อไปฝึกอ่ะ เราก็อยากลงแรงอ่ะ แต่อย่างน้อยผมเล่นก็ไม่ค่อยจะลบเท่าไหร่นะ ลบแค่ เล่น10ครั้ง ลบสัก2ครั้ง ครั้งหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นสัก12นาที 13นาทีก็พอเนาะ เล่นแค่3ตาพอนะครับ เอาไว้ ว่างๆเดี๋ยวผมจะ live stream นะครับ เพราะว่า อัดคลิปแบบนี้ มัน ผมแค่ต้องการให้ช่องมันไม่ว่างเฉยๆครับ ช่องของผมอะช่อง YouTube ไม่เว้นว่างจนเกินไปนะครับ จนมันน่าเกลียดไม่เอา ผมก็เลยอัพวันละคลิปน่าจะโอเค นะครับ ก็ถ้าไม่เสียเวลาตัดต่ออะไรพวกนี้ ถ้าไม่ตัดต่อเลยผมก็โอเคครับ แต่คลิปส่วนใหญ่ผมก็ไม่ตัดต่ออยู่แล้วแหละครับ โอเค ตอนนี้รถผมก็เลเวล3นะครับ ยังอัพไม่เต็มเลยนะครับ ข้างหน้าทางซิกแซกต้องเล็งดีๆ อันนี้ด่านนี้ผมเล่นเป็นครั้งแรกนะครับ โอ้ย เดี๋ยวโอ้ยโอ้ยทำไมมันเบียดขนาดนั้นวะเนี่ย ด่านนี้เล่นเป็นครั้งแรกจริงๆครับ เดี๋ยวคอยดู new record ก็ได้ โอ้โห โค้งเยอะมาก แต่ด่านสวยดีนะครับ เฮ้ย ต้องลงไปไหมเนี่ย โอเคครับ มีทางแยก เอาไง ทางนี้แล้วกัน ไม่รู้ มันเป็นยังไง ทางนี้น่าจะเร็วกว่าปะเอ้ย โอ้โห ที่4เลย ชนครั้งเดียวครับ โอ้โห ซิกแซกอีกแล้วด่าน ไม่เคยเล่นจริงๆนะเนี่ย ด่านเนี้ย โอ้โห โอ้ อ่ะโอเค ที่ 4 แล้ว เฮ้ย ล่วงบ่อยมาก ด่านอะไรก็ไม่รู้ เล่นไม่เป็นอ่ะไม่เคยเล่นด้วยด่านเนี้ย โอ้ชนละนาว แล้วที่หนึ่งที่สองไปไหนแล้วน่ะ มองไม่เห็นที่หนึ่งที่สองแล้วนะ จริงๆที่สามด้วย ผมเล่นไม่เป็นนะครับด่านนี้อย่าถือสากันเลย เข้าเส้นชัยทันไหมเนี่ยไม่น่าทันดูทรง ด่านนี้ เออเล่นไม่เป็นนะด่านนี้ ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็ไม่ลบ มั้ง โอ้เข้าคนเดียวด้วย โอ้ยเก่งอ่ะ โอ้บวก2ครับ บวกน้อยจัด โอเคเดี๋ยวอีกตาหนึ่งพอครับ โอ้แล้วมันเล่นยากมากเลยเนี่ยเขาได้กี่นาที2นาที22นาทีไอ้2นาที22วิ โอเค โซแซดมากครับตอนนี้ เว้ยตั้งใจเล่น ตั้งใจเล่นมากขอโทษครับ เงียบไปเลย ผมเล่นไม่ค่อยเก่งอ่ะจริงๆ เอาแล้วทำไมไม่หยุด drift ที่ผมขึ้นมาได้นี่เพราะผมว่าเพราะผมนี่เออ ที่ผมขึ้น Master มาได้เพราะดวงล้วนๆนะผมว่า <laughs> โอ้เจอพอขึ้นมา Master ปุ๊บโอ้โหแม่งคนเก่งๆแม่งเยอะมาก คือที่หนึ่งอะน้อยมากครับไม่ค่อยได้ที่หนึ่งเท่าไหร่ เอากด reset ดิเฮ้ย โอ้โหที่สี่ที่ห้า ไม่เป็นไร อย่างน้อยขอที่สามขอที่สอง เห็นได้ชัดว่าการเข้าโค้งของผมดีกว่าพวกเขานิดนึง นะครับ มั้ง โอเคคนหนึ่งพลาดไปแล้ว เกมนี้ถ้าพลาดก็คือจบนะครับโอกาสแก้ตัวน้อยมากนะฮะ เฮ้ย อย่างน้อยก็ได้ที่3นะครับก็โอเค เอ้าทำไมไม่หยุดดิบวะ ดิบค้าง เอาที่4ตามมาแล้วครับที่4ตามมาแล้ว ไม่ ไม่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  ไม่ ที่ไรที่3โอเค นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับก็ แวะมา อัพคลิปแค่นี้แหละครับ เพราะว่าเวลามันน้อยนะครับโอเคนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ได้4คะแนนเย้